สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะ กับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ครับกับผมอาจารย์อมศรีคเนศนะฮะ
ค่ะอาจารย์โอม
ก็มาถึงเดือนกันยานะครับในช่วงอีกสักประมาณเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงออกพรรษา
ใช่ค่ะ อ่า
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อยู่ในระหว่างเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวที่จะช่วงออกพรรษาในเดือนตุลาประมาณนี้ครับช่วงนี้ก็จะฝนตกเยอะหน่อย
อืม ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็ฤดูฝนเนาะ ก็หลายๆท่านที่อาจจะต้องทำงานออกนอกบ้าน ก็ต้องอาจจะต้องเผชิญกับการลำบากนิดนึงอ่ะอาจารย์โอมนะ ไม่ว่าจะเรื่องความฝนตกฟ้าร้องระหว่างทาง
อือหือ
แล้วก็พื้นที่บางพื้นที่อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังเกิดขึ้นก็ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
อืม
ทั้งวิกฤตในเรื่องของโรคต่างๆ แล้วก็ทั้งการดูแลในเรื่องของฤดูต่างๆด้วยแล้วกันเนาะ
อ่าครับผมครับก็ฝากผลงานนะฮะตรงนี้ของอาจารย์นิชนันท์คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ ในส่วนของบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์นะคะ อาจารย์นิชานันท์ก็ฝากผลงานไว้ด้วยค่ะ ในส่วนของหนึ่งหลักคือในเรื่องของการทำนายไพ่ยิปซีก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่มาที่ที่ร้านหรือมาที่สำนักนะคะ แล้วก็ในส่วนของในเรื่องของการเสริมโงเ่เฮงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำคิ้วมงคล
ครับ
สักปากมงคล แล้วก็สักตาคม inner นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ฝากผลงานไว้ด้วย แล้วก็ในส่วนอีกงานหนึ่งก็คืองานในเรื่องของการดูฮวงจุ้ยนอกพื้นที่กับอาจารย์โอมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำพิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ยกเสาเอกเสาโท การขึ้นบ้านใหม่ต่างๆ แล้วก็การทำพิธีเกี่ยวกับการบวงสรวงไหว้ศาลพระพรหมพระภูมิต่างๆ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ เพราะล่าสุดเราก็ไปทำพิธียกเสาเอกกันมาแล้วก็ไปเกี่ยวกับฮวงจุ้ยมาด้วยประมาณนี้นะฮะตรงนี้นะของผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ในส่วนของอาจารย์โอม
ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับด้านการเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนเบอร์โทรนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านการดูดวงไพ่ยิปซี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องทั้งเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะ
อ๋อ ทุกวันนี้เห็นว่าไฮเทคมากขึ้นนะอาจารย์โอม ในส่วนของการดูฮวงจุ้ยเนาะ
ครับผม
ด้วย ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องปรับตัวกัน การดูฮวงจุ้ยผ่านระบบออนไลน์
ใช่ครับ ใช่
วิดีโอคอลดูฮวงจุ้ยกัน
ใช่แล้วก็จะเปิดกล้องนะครับเปิดกล้องแล้วคราวนี้ก็จะสาดกล้องไปตามบ้านตามสถานที่ต่างๆเราก็จะดูได้ประมาณนี้ครับผมครับ
ประมาณนั้นเลย ใช่ค่ะ ตามพื้นที่ต่างๆโอเค อ่ะ ปรับตัวกันไปนะคะอาจารย์โอมนะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมีการพยากรณ์กันทั้งหมด สิบสอง ราศีซึ่งในช่วงนี้นะคะ
ครับ
เราจะมาพยากรณ์กันก่อน สาม ราศีแรกประจำเดือนกันยายนนะคะว่าในแต่ละราศีจะพบเจอกับอะไร
ครับผม
สำหรับราศีแรกก็คือชาวราศีมังกร
ครับ
นะ ให้อาจารย์โอมเป็นผู้พยากรณ์ค่ะสำหรับราศีแรก
ครับ <clears throat> ราศีมังกรได้ไพ่อะไรมาราศีมังกรได้ไพ่ จะพูดไงดีล่ะมันเหมือนเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาด เพราะนั่นคือชาวราศีมังกรในช่วงนี้ดวงชะตาเนี่ยก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องการป้องกันโรคระบาด
อืม ใช่ไหมคะ
การกลัวโรคระบาด
วัน
หรืออีกมุมหนึ่งคือชาวราศีมังกรเนี่ยจะได้เข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องพวกวัคซีน
อืม
หรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาล
ใช่ไหมคะ
นะฮะตรงนี้นะฮะบางคนถ้า ดวงอ่อนหน่อยก็อาจจะถึงขั้นเจ็บป่วยไม่สบาย
อื
ถ้าดวงกลางๆนิดนึงก็จะมีเกณฑ์ข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายของคนในครอบครัว
ม ค่ะ
หรือตัวคุณเองจะได้เข้าไปรับการฉีดวัคซีน
อ่า
หรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านการเข้าไปคุกคีเนี่ยเกิดเรื่องโรงพยาบาล
ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนอีกมุมนึงจะโดดเด่นกับบุคคลที่ถ้าอยู่ในวงการเกี่ยวกับตำรวจทหารราชการ
วิศวกร
วิศวกรการเรียนการสอบนะครับตรงนี้ก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องการงานอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าด้านการวางแผนการใช้ความรู้การศึกษาต่อ
อืม อืม ใช่ค่ะ
ก็ได้เช่นเดียวกันหรืออีกมุมหนึ่งคือเกี่ยวพันกับต่างชาติต่างภาษา
อ่า
นะครับตรงนี้เดินทางต่างแดนติดต่อเจรจา
อืม
นะครับได้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะฮะถ้าเป็นเรื่องเงินทองแน่นอนเดือนนี้คุณจะเกี่ยวพันกับพวกบัตรเครดิต
ค่ะ <chuckles>
หรือเสียเงินไปกับการทำประกัน
เออ
เคลมประกัน
เป็นรอบจ่ายรอบเคลมนะอาจารย์โอม
อะไรเงี้ยนะฮะหรืออาจจะเกี่ยวพันกับพวกแบงก์ธนาคารสถาบันการเงิน
ใช่ค่ะ
หรืออะไรที่เกี่ยวกับพวกไฟแนนซ์
ค่ะ
เกี่ยวกับเอกสารธนบัตรเอ่อเอกสาร สัญญาหรือองค์กรที่เกี่ยวกับแบงก์ธนาคารก็ได้
อืมเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวราศี
อ่าในเดือนนี้ เอ่อมังกรประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนครับคุณอาจจะเป็นเกี่ยวพันกับเรื่องสุขภาพของคนในบ้านครอบครัว
มังกรอืม อื
ที่อ่อนแอหรือไม่ก็เป็นธุระปะปังพาคนในบ้านเนี่ยไปรักษาไปฉีดวัคซีนก็ได้เช่นเดียวกัน
ม อืม
อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักอีกมุมมองหนึ่งก็คือดวงชะตาในช่วงของ เดือนนี้ชาวราศีมังกรจะเกี่ยวพันกับคนที่อยู่ในวงการเกี่ยวพันกับตำรวจทหาร
อืม
ราชการหรือชาวต่างชาติ
เออมาเกี่ยวโยงมาเกี่ยวข้อง
นะฮะตรงนี้ เข้ามาเกี่ยวพันนี่ก็ได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้นี่คือชาวราศีมังกรครับผมครับ
อืม อ่าก็ปรับตัวกันไปนะคะ ก็เหมือนกับเฝ้าระวังแหละ ถ้าใครที่เป็น อยู่ก็คงระวังมากขึ้น หรือถ้ายังไม่เป็นก็คงต้อง save ตัวเองนะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
ครับผม
ต่อไปเป็นชาวราศีกุมนะคะ ว่าเดือนนี้จะพบเจอกับอะไร อื้อหือ ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะ อาจารย์โอม เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนกันยายนค่ะ ก็เป็นช่วงจุดเปลี่ยนแปลงของชาวราศีกุมเขาแหละ
ครับ
นะคะ เพราะเนื่องจากว่าชาวราศีกุมเนี่ยเดือนนี้จะมีแผนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น และที่สำคัญเนี่ยเหมือนกับดวงเดือนนี้ชาวราศีกุมจะได้แรงผลักดันแรงสนับสนุน มีเบื้องหลังที่ดีนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของกำลังใจหรือสภาพจิตใจก็เหมือนกับว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมเขาก็จิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ พร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะฟันฝ่า เนื่องจากว่าสถานการณ์เดือนนี้เขาจะได้พบเจอกับสิ่งที่แบบดูยิ่งใหญ่นะ ถ้าเป็นในเรื่องดวงในเรื่องของการงานบอกได้เลยค่ะ
อืม
คือโอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ถ้าคนที่ทำงานประจำมีตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสนะคะ ที่ตัวคุณจะมีโอกาสที่จะได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น หรือมีโอกาสหน้าที่การงานของคุณอาจจะเกี่ยวโยงกับต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือการได้ทำงานเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือบางคนก็มีโอกาสได้ติดตามคนที่แบบทำงาน ที่มีค่อนข้างจะมีบทบาท มีโอกาสดีๆที่คุณจะได้ติดตามคณะ การทำงานที่แบบว่าดูยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยในช่วงนี้ในส่วนของหน้าที่การงานนะคะ ทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสที่จะ เปลี่ยนแปลงตนเองในทิศทางที่ดี มีบางอย่างที่ต้องแก้ไขนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินอ่าเดือนนี้ก็รู้สึกว่าชาวราศีกุมเขาจะไม่ค่อยจะมีปัญหานะ
อืม
การดวงการเงินโดยรวมเนี่ยชาวราศีกุมก็สามารถที่จะปรับได้เปลี่ยนได้ โอกาสความก้าวหน้าโอกาสทางด้านการเงินก็จะตามมาจากโอกาสทางความยิ่งใหญ่จากหน้าที่การงาน และที่สำคัญดวงเดือนนี้ชาวราศีกุมเหมือนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ถ้าการเงินมีปัญหาก็เหมือนจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือก็จะรับโอกาสดีๆเกิดขึ้น
อืม
นะคะ และที่สำคัญเนี่ยดวงเดือนนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเงินคุณมีโอกาสที่จะได้ใช้เงินที่มีอยู่เนี่ยซื้อของชิ้นใหญ่หรือวางแผนที่จะลงทุนทำโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกุมในช่วงของเดือนนี้นะคะอาจารย์โอม
อืมครับผมครับ
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมก็ค่อนข้างจะต้องหนักแน่นเป็นพิเศษ หมายถึงว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมอาจจะมีเรื่องของระยะทางบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ชาวราศีกุมต้องรู้สึกแบบปรับเปลี่ยนตัวเองในเรื่องของความรัก อาจจะมีบางจุดที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแนวความคิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น หรือบางคนถ้าเป็นเด็กเดือนนี้ต้องทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น
อืม
นะคะ แนวความคิดที่คุณต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือบางคนถ้าคนที่เป็นโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่เป็นความรักต่างวัย หรือคนมีโอกาสที่ได้เจอความรักที่เป็นเขาเรียกว่ามีความต่างวัยเรื่องของช่วงอายุเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าคนพบเด็กก็ต้องเป็นเด็กที่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่เกิดขึ้น
อืม
และที่สำคัญเดือนนี้นะคะ ดวงในเรื่องของความรัก คุณก็มีโอกาสมีผลประโยชน์ร่วมหุ้นร่วมทุน แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอในกลุ่มสังคมมากยิ่งขึ้น ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆในครอบครัวเกิดขึ้นนั่นเองสำหรับชาวราศีกุมนะคะ
อืม อ่ามาถึงราศีมีนนะครับราศีมีนได้ไพ่จับเงินจับทองเพราะนั่นคือช่วงนี้เดือนกันยานี้ราศีมีนจะมีเกณฑ์คิดในเรื่องตัวเลขคิดในเรื่องการเงินในหัวมีแต่ตัวเลขในหัวมีแต่เรื่องเก่งเรื่องตัวเลขอะไรประมาณนี้เพราะนั่นคือชาวราศีมีนในช่วงนี้จะอะไรก็ต้องเป็นเงินเป็นทองไว้ก่อนนะฮะหรือคุณมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายการจับจ่ายใช้สอยหรือไม่กระทั่งดวงการเงินอาจจะได้เงินก้อนหรือมีโชคดีเรื่องการเงินเข้ามาก็เป็นได้ดวงการเงินในช่วงนี้ชาวราศีมีนจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับเรื่องการเงินที่ดีขึ้นนะครับหรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนหรือมีโชคดีเรื่องการเงินเข้ามา
อืม ค่ะ อืม อื ม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา
ประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นในเรื่องการงานในช่วงนี้ชาวราศีมีนจะเด่นมากโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับตัวเลขงานที่เกี่ยวกับการค้าขาย
ค่ะ อืม
จะโดดเด่นเป็นพิเศษประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านเงินทองชาวราศีมีนจะมีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจหรือมีเกณฑ์ได้เงินมาจากเพศตรงข้าม
อืม
หรือมีเกณฑ์ได้เงินมาจากผู้ใหญ่ก็ได้
อ๋อ ค่ะ
นะครับหรือคุณอาจจะได้เสียเงินหรือไม่ก็ซื้อของให้กับคนในครอบครัวก็ได้นะครับหรือคนในครอบครัวให้เงินคุณก็ได้นะประมาณนี้นะใช่ครับถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนดวงชะตาคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับเรื่องโชคกับคนรักหรือดวงชะตากับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่กับคนในครอบครัวได้เข้าไปช่วยเหลือกันนะครับตรงนี้ส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือจะมีดวงในเรื่องเกี่ยวกับด้านการทำงานด้วยกันการเกื้อกูลกันก็เป็นได้ประมาณนี้นะฮะแต่เน้นอีกอย่างนึงคือชาวราศีมีนในช่วงนี้จะทำสวยทำงามหมดเงินไปกับความสวยความงามหรือไม่ก็ความฟุ่มเฟือยของสวยของงาม
อืม อา ก็ดีไป ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีมีนครับผมครับ
อืม อ่าก็ถือว่ามีโชคดีกันไปนะคะ ในส่วนของสามราศีที่เราได้พยากรณ์มาเนี่ยก็รู้สึกว่าในสามราศีนี้ก็ยังเป็นราศีที่โดดเด่นอยู่นะอาจารย์โอม แต่ก็จะมีราศีมังกรแหละนะที่ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพความอ่อนแอ
ใช่ครับ อะไรอย่างนี้
หรือคนในครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วย อันนี้ก็เฝ้าระวังเอานะอาจารย์โอมเนาะ
ครับผมหรืออาจจะได้เข้าไปเกี่ยวพันกับพวกพิธีกรรมก็ได้นะ
อ่า
ชาวราศีมังกรอาจจะเข้าไปดูดวง
อ่า
หรือไม่ก็ไปทำบุญอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกบริจาคโลงศพหรือไม่เข้าไปช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวพันกับพวกเป็นโรคโควิดผู้ยากไร้บริจาคเครื่องมือแพทย์อะไรก็ได้เหมือนกัน
อ่า ผู้ยากไร้อะไรอย่างนี้นะอืม อ่าได้ได้ได้
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับชาวราศีมังกรนะครับตรงนี้
ค่ะ
อ่ะก็จบไปสามราศีเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจออีกสามราศีครับผมครับ ครับผมมาเจอกันอีกสามราศีนะฮะ
อ่าประจำเดือนกันยายนนะคะอาจารย์โอม
อืม เมษพฤษภเมถุน
เมื่อกี้เราก็ได้ช่วงที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดกันไปแล้วสามราศีนะอาจารย์โอม
ครับ
ในส่วนของราศีมังกรนะคะก็รู้สึกว่าจะได้เจอในเรื่องของการเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพต่างๆนะคะแล้วก็การได้เข้าออกโรงพยาบาลหรืออาจจะเกี่ยวโยงเกี่ยวกับทางการแพทย์หรือการช่วยเหลือหรือการทำบุญเกี่ยวกับสาย
อืม ครับ
พิธีต่างๆใช่ไหมอาจารย์โอม
อืม ครับ
อ่าส่วนในราศีกุมก็จะรู้สึกว่าราศีกุมก็เป็นจะมีข่าวดีเรื่องของความตำแหน่งหน้าที่การงานความโดดเด่นในเรื่องของความยิ่งใหญ่หรือโปรเจกต์ใหญ่ๆกำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ อืมอะไรอย่างนี้
ในส่วนของราศีมีนก็เหมือนจะมีข่าวดีเรื่องทรัพย์เรื่องเงินเรื่องทองเกิดขึ้นนะก็คงจะเห็นคุณค่าของเม็ดเงินมากขึ้นแหละสำหรับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกันยายน
ครับผม อ่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อีกสามราศีนะอาจารย์โอม
เมษเลยครับ
อ่ะราศีเมษอาจารย์โอมเป็นผู้พยากรณ์ค่ะ
อ่ะราศีเมษ ราศีเมษได้ไพ่จับเงินอีกแล้ว
อ่า
เพราะนั่นคือชาวราศีเมษช่วงนี้ดวงชะตาก็คล้ายๆราศีมีน
ค่ะ
คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดเรื่องเงินเรื่องทองแต่อีกมุมหนึ่งคือราศีเมษจะมีเกณฑ์โดดเด่นก็คือคุณจะมีเกณฑ์ที่จะอาจจะได้เงินจากต่างเพศ
อืม ค่ะ
หรือต่างวัย มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ดวงการเงินของชาวราศีเมษช่วงนี้จะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องเงินเล็กเงินน้อยเงินกระจุกกระจิกอาจจะไม่เยอะแต่เข้ามาทีละเล็กทีละน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยนะฮะหรือมีเกณฑ์ที่จะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายเข้ามาทีละเล็กละน้อยก็ได้เหมือนกัน
อื
นะครับส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือดวงการเงินเนี่ยชาวราศีเมษในช่วงเดือนนี้จะมีเกณฑ์ที่จะให้เงินกับคนอ่อนกว่า
ม อ๋อช่วยเหลือ
หรือไม่ก็ช่วยเหลือคนอ่อนกว่าก็ได้ให้กับลูกให้กับเอ่ออะไรล่ะพี่น้องนี่นะฮะหรือไม่ก็คนรักอะไรแต่เน้นคนที่อ่อนกว่า
อืม อืม
อะไรเงี้ยนะฮะตรงนี้ส่วนถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องงานก็แน่นอนงานที่เกี่ยวกับตัวเลขจะโดดเด่นเป็นพิเศษหรืองานที่เกี่ยวกับพวกประเภทด้านการบัญชีจะโดดเด่นเป็นพิเศษประมาณนี้นะฮะส่วนในมุมนึงก็คือถ้าเป็นงานค้าขายก็ยิ่งจะโดดเด่นประมาณนี้คุณจะมีบริวารลูกน้องเข้ามาทำงานด้วยกัน
ค่ะ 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 อืม
มีทีมมีกลุ่มมีบริวาร
บริวารดีไหมอาจารย์โอม
ถือว่าดีนะฮะได้ดีเพราะบริวารนี่แหละเออนะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวด้านความรักก็แน่นอนคุณจะได้เกี่ยวพันกับคนที่อ่อนกว่า
ถือว่าดีนะ อ่า
นะครับอ่อนวัยนะฮะหรือคนที่เต็มที่คืออายุเท่ากันนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องคู่เรื่องคนรักคุณก็จะมีค่าใช้จ่ายกับลูก
อืม ค่ะ
ค่าใช้จ่ายกับบุตรค่าใช้จ่ายกับบริวารลูกหลาน
อืม อืม
อะไรประมาณนี้เข้ามานี่คือราศีเมษครับผมครับ
อืม อ่า ราศีเมษก็โชคดีเกี่ยวกับเงินไปนะอาจารย์โอม ต่อไปเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภว่าไงบ้าง โอ้โห ชาวราศีพฤษภนะคะ ได้ให้ความสุขเลย เพราะนั้นเดือนนี้นะคะ
อืม
ในเดือนกันยายนเนี่ย ชาวราศีพฤษภรู้สึกว่าจะเป็นความรู้สึกที่หัวใจฟูพองโตมากขึ้น เดือนนี้เขาจะใช้ชีวิตแบบมีความสุข จะเน้นในเรื่องของการดูแลครอบครัว การใส่ใจครอบครัวมากเป็นพิเศษ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็แปลว่าจิตใจในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีความผูกพันในเรื่องของครอบครัว หรือบางคนก็ work from home นานๆ หรือเด็กที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนานๆ ก็จะมีความผูกพันซึ่งกันและกันมากขึ้น
อืม
ไปไหนก็จะคิดถึงแต่บ้าน คิดถึงแต่เรื่องของครอบครัวนะ ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ก็บอกได้เลยว่าเดือนนี้ชาวราศีพฤษภก็จะต้องเน้นในเรื่องของ work from home การทำงานอยู่บ้าน การได้ดูแลบ้าน งานหรือกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องเน้นในเรื่องของสิ่งนี้เกี่ยวพันกับเรื่องของครอบครัวหรือบางคนอาจจะเป็นงานที่สามารถที่จะขนมาทำงานอยู่ที่บ้านได้
อืม
หรือบางคนก็เน้นงานที่เป็นระบบออนไลน์มากขึ้น สามารถประดิษฐ์หรือทำอยู่ที่บ้านแล้วสามารถที่จะจำหน่ายออกมาเป็นเนื้องานหรือเป็นรายได้เกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพฤษภ
อืม
นะคะ และที่สำคัญชาวราศีพฤษภเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานในหน่วยงานหรือองค์กรเนี่ยก็จะได้รับเขาเรียกว่าเหมือนได้รับรางวัลหรือได้รับการเชิดชู หรือได้รับการทำงานที่รู้สึกจะมีความสุข หมายถึงว่าการทำงานคุณก็จะมีความสมัครสมานสามัคคีกันมากขึ้น และที่สำคัญในเรื่องของงานเนี่ยทำให้คุณทำงานแล้วรู้สึกมีความสุข เปรียบเสมือนทำงานแล้วเหมือนอยู่บ้านเหมือนเหมือนทำงานแล้วอยู่กับคนในครอบครัว การทำงานก็ราบรื่นไม่มีปัญหานะคะและที่สำคัญคือ
อืม อืม
บริวารในการทำงานเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันดี สมัครสมานสามัคคีกันดีมาก
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ดวงการเงินก็ถือว่าไม่ได้ย่ำแย่ แต่ถือว่าไม่ได้โดดเด่นหรือว่าไม่ได้มีโชคอะไรมากมาย แต่ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ยังสามารถประคับประคองตนเองได้ในเรื่องของรายได้
อืม
รายได้ก็ยังสามารถหาได้เรื่อยๆ ใช้ได้เรื่อยๆ สามารถปรับปรุงวางแผนการเงินได้อย่างลงตัว และที่สำคัญเนี่ยในช่วงของเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาจะใช้ในเรื่องของการเงินโฟกัสในเรื่องของครอบครัวมากที่สุด
อืม
อาจจะมีการซื้อของเข้าบ้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เครื่องประดับเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ที่เขาจะเน้นในเรื่องของการใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัว หรือบางคนอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของเสื้อผ้า
อืม
หรือเกี่ยวกับเด็กหรือการช่วยเหลือคนแก่ต่างๆเกิดขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องของการเงินก็ถือว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาให้ชาวราศีพฤษภได้เครียดหรือปวดหัวใดๆเนาะ
อืมฮึ
อ่าส่วนในเรื่องของความรักค่ะชัดเจน ถ้าคนที่เป็นโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ใช่นะคะ แล้วก็หัวใจพองโตอีกต่างหากก็หมายถึงว่าความรักของคนโสดนะคะ มีโอกาสได้ปิ๊งปัง แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเสี้ยวหนึ่งก็คือคนโสดระมัดระวังเจอคนมีคู่ที่แบบประเภทมีครอบครัวติดพันมานะคะทำให้คุณอาจจะต้องพิจารณามากเป็นพิเศษ
อืม
แต่ถ้าใครที่เจอโสดจริงๆก็มีโอกาสที่จะได้เจอครอบครัวทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้น มีการพัฒนาในเรื่องของสายสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก
อืม
แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าหรรษาค่ะเดือนนี้คุณจะมีกิจกรรมในครอบครัวทำ
อืม
แล้วที่สำคัญทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยรู้สึกมีความสุขในการทำกิจกรรมในครอบครัว แล้วคนในครอบครัวก็มีความสุขด้วยเช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ
อืม อ่านี่คือพฤษภนะฮะ
อ่า
คราวนี้มาถึงเมถุนมั่งนะฮะ
เมถุนเป็นไงบ้างคะอาจารย์โอม
เมถุนได้ไพ่อะไรเมถุนได้ไพ่สนุกสนานร่าเริงกิจกรรมเยอะนะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนี่อาจจะเป็นช่วงที่เก็บกดเพราะว่าช่วงกันยาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ปลดล็อกบ้างบางส่วนในวันนั้นคือ
อืม ค่ะ อืม อืม
ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนก็เลยลักษณะประเภทอัดอั้นมานาน
เหมือนได้ออกปาร์ตี้ได้ไหม
ใช่เพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะมีสังคมกิจกรรมการทำอะไรเป็นทีมเป็นกลุ่มการไปงานเลี้ยงงานสังคมหรือรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมอะไรบางอย่างด้วยกันก็ได้อะไรประมาณนี้ฮะส่วนในมุมมุมหนึ่งก็คือชาวราศีเมถุนช่วงนี้คุณจะเกี่ยวพันกับเพศที่สาม
อืม อืม ค่ะ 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 อืม
คุณอาจจะมีเพื่อนมิตร เกี่ยวพันกับเพศที่สาม
อืม
กิจกรรมงานสังคมที่เกี่ยวกับเพศที่สาม
ค่ะ
การทำงานร่วมกันนะฮะตรงนี้นะฮะหรือมีมิตรใหม่เพื่อนใหม่เป็นเพศที่สามก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าเป็นงานเนี่ยงานเน้นงานที่เกี่ยวกับพวกประเภทร้านอาหาร
อืม
งานของกินจะโดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีเมถุน
อ๋องานบริการว่างั้น
นะครับตรงนี้ ใช่ครับตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนคุณจะมีเกณฑ์ที่จะอึดอัดอัดอั้นนั่นแหละครับอาจจะได้ไปช้อปปิ้งไปกินไปเที่ยวนะฮะหรือไม่ก็
อืม ที่อึดอัดนี่หมายถึงอยากใช้ อยากใช้เงิน
อยากใช้เงินประมาณนี้นะฮะตรงนี้แล้วก็ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักคุณก็จะเจ้าชู้เป็นพิเศษ
อ๋อ <chuckles> อืม
หรือคุณอาจจะเกี่ยวพันกับเพศเดียวกัน
อืม
อาจจะเกี่ยวพันกับเพศที่สามมีเสน่ห์กับเพศเดียวกัน
อายะ
ก็ได้เช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วก็จะได้ไปนั่งร้านอาหารได้
อา
ไปนั่งกินร้านอาหารได้อะไรเงี้ยเริ่มเริ่มกล้า
อาออกสู่สังคมขึ้น
เริ่มกล้าที่จะไปมากขึ้นอะไรประมาณนี้หรืออีกมุมนึงคือคุณอาจจะเกี่ยวพันกับเพื่อนก็ได้
อา อา ใช่ไหม
ในเดือนนี้คุณอาจจะเจอเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ไม่ได้เจอกันมานานต่างคนต่างเก็บตัวต่างคนต่างเอ่อไปอยู่อีกมุมนึงช่วงโควิดช่วงนี้ก็อาจจะมาเจอกัน
อืม มาเจอกัน นัดเจอกันเดตกัน
เอ่อรวมกลุ่มกันมาเจอกันนะฮะกับเพื่อนกับมิตรมากินหมูกระทะมากินชาบูด้วยกันก็ได้ อะไรประมาณนี้
อยากกินหมูกระทะ นะ อาจารย์โอมนะ
อะไรประมาณนั้นนะฮะตรงนี้นี่คือชาวราศีเมถุนและอย่างชาวราศีเมถุนช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับเรื่องจิตใจเนี่ยอารมณ์เนี่ยเบิกบานขึ้น
<chuckles> อ้อ มีความสุขว่างั้น
เพราะว่ารู้สึกว่าได้ปลดปล่อยได้ไปมีอะไรที่เป็นรู้สึก
กินดื่มเที่ยว
ปล่อยวางได้เออไปท่องเที่ยวได้สนุกสนานได้นี่คือเมถุนครับผมครับ
อืม อืม อ้อ มีความสุขนะ เมื่อ เมื่อตะกี้ก็ชาวราศีพฤษภก็แฮปปี้ไปนะเมถุนก็ตามๆมา
ครับ อ่าครับผมก็หมดไปแล้วกับเอ่อ
อ่าก็ สามราศี
สามราศีแล้วก็อีกสามราศีช่วงต้นๆก็เป็นห่กราศีเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะฮะก็เดี๋ยวช่วงหน้าเทปหน้านะครับมาพบกับอีกหกราศี
ใช อืม อ่า สุดท้าย
ใช่
อืม
ช่วงนี้ผมก็อาจารย์อมศิคเน
ค่ะ กับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พรค่ะ
อ่าขอลาไปก่อนวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ